ตอนที่ 3 นักล่าปีศาจ อ้าวตะลุงอายุ5,000 ปีหายไปแล้วเนี่ย อุ๊ย
นี่แชมป์มีมารยาทหน่อยสิ แชมป์นายไม่เคยเปลี่ยนไปเลยจริงๆนะ มีประตูให้เข้า แต่ชอบพังกำแพงเข้ามาทำไมกันนะ นายเอาอะไรมาให้ฉันล่ะ อ๋อได้อีกอย่าง พูดให้มีเกียรติกันหน่อยสิ
เคครับบอส ผมเอาของมาขายให้
ไหนดูซิมันก็ใช้ได้นะ แค่นี้พอไหม
พอครับบอส พอจริงๆ
แต่โลกมนุษย์ไม่ได้ใช้เงินเยอะอะไรนี่ เอาแค่นี้พอละกัน
แต่
รีบไสหัวไปก่อนที่แกจะโดนสาปเป็นหิน
ครับบอส ฉันเบื่อกับงานนี้จริงๆแต่มันสนุกดีออก ฉันเกลียดตะลุงนั่นจริงๆ บ้านสักทีนอนดีกว่า เช้าต่อมาขอให้ปีศาจตัวไหนมาก็ได้ขี้เกียจเรียนโว้ย
เอาละนักเรียนวันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกันดีกว่า
ฉันจากคอคนนี้ตอนไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย จะมาดูไทยมอน
ディサイドアップ。ジョロ電池ライダーデモン。
มันไฟอาจารย์โว้ย 5 นาทีหลังจากนั้น ตายสักที พวกนายเนี่ยมันมือจริงๆเลยนะ เก็บของแป๊บ เอาไงดีวะเพื่อน
อันนี้ดีไหมนะใช้ไปเถอะ
เบอร์ฮอย
ใครเรียกวะแป๊บหนึ่งนะแชมป์มีอะไรให้
เบอร์ฮอย
เชี่ยจงหยุดกลายเป็นหินซะ เฮ้ยวันนี้เจอแต่อะไรเนี่ย
วันนี้เอาของ
หุบปากเอาเงินไป